สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ <laughs> มาอยู่กันในคลิปลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ลาวสตาร์จะพ้อหน้ากันได้หนึ่งมื้อครับ หนึ่งวันเท่านั้นนะครับ คือวันอาทิตย์นะครับ อาจจะมีวันเสาร์นะครับ แต่วันธรรมดาไม่น่าเจอกันแน่นอนครับ นอกจากวันไหนที่หุ้นหยุดกันเยอะๆอ่าครับ จะวางให้เพราะว่าปกติวันจันทร์ถึงศุกร์หุ้นมันเยอะอยู่แล้วนะครับ เนาะก็ลาวสตาร์อย่างผมไม่ชอบคือการออกผลนะครับ เดี๋ยวเลื่อน เดี๋ยวไม่เลื่อน เดี๋ยวเป๊ะ เวลาไม่เป๊ะ ไอ้พวกลอตโต้เนี่ย คือเวลามันไม่ค่อยเป๊ะครับ ไม่ค่อยชอบครับ อย่างหุ้นโอเค เขาปิดแทบจะไม่มี แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะ นอกจากออกผลผิดอะไรประมาณนี้ ผลคือผลของเว็บผิด อ่า เข้าใจตรงกันครับ เจอกันแค่วันละหนึ่งครั้ง เอ้ย สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง <laughs> ลาวสตาร์วันนี้เด่นสุด ที่ผมดูมาสองรอบหลังสุดเนี่ยลาวสตาร์มันเรียงนะฮะ เรียงที่อะไร สองสามสี่สามสี่ห้า โอกาสเบิ้ลอีกเป็นไปได้นะครับ โอกาสเบิ้ลพอเรียงแล้วโอกาสโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้ วันนี้เด่นสุดสี่ครับ เด่นสุดสี่ รองแปดครับ สามสี่ สี่สี่ เจ็ดสี่ แล้วก็แปดสี่ครับ ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ มีโฆษณาฝากดูให้ด้วยครับ สามแปด แล้วก็ แปดแปด ครับ ร้อยมัดแปดครับอ่าครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ ออกผล ถ้าจำไม่ผิด สิบสามนาฬิกาสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นาทีโดยประมาณเนาะ แล้วมาลุ้นกันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันที่ สามห้าน้อยมาเลเซีย แล้ววันนี้จะลงลาวพัฒนาให้ไปนอนก่อนหนึ่งวันครับ <laughs> นอนก่อนหนึ่งวันแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ